พูดถึงขนมครกนะครับที่ไหนก็มีขายกันทั่วไปไม่ใช่ของหายากอะไรครับแต่ว่าขนมครกในทุกทิศทั่วไทยวันนี้ครับเป็นขนมครกสิงคโปร์ครับที่เป็นขนมไทยโบราณทำกันในเตาถ่านกลิ่นหอมสุดๆเลยครับที่เจ้าของร้านเขาตั้งใจว่าอยากจะสืบทอดรสมือแล้วก็สูตรของยายเอาไว้ที่จังหวัดสตูลครับ ความน่ารักของร้านขนมครกนี้ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมาทำเองได้ด้วยนะครับจะได้เลือกความหวานว่าจะเอาหวานมากหวานน้อยตามใจชอบเลยครับเป็นการทำขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณผู้สืบทอดสูตรเก่าแก่นี้ครับคือนางพรพิมลปลาวันนะครับวัย 47 ปียึดสูตรต้นตำรับของครอบครัวมายาวนานกว่า 3 รุ่นนะครับโดยใจรักในขนมไทยโบราณแล้วก็ความตั้งใจว่าจะรักษารสมือของยายเอาไว้ให้คนรุ่นหลังครับ ใช้วัตถุดิบเรียบง่ายแต่ว่าต้องพิถีพิถันเลือกมาครับตั้งแต่แป้งหมี่ไข่ไก่น้ำใบเตยน้ำกะทิสดนะครับต้องผสมกันอัตราส่วนให้พอดีก่อนนำมาหยอดลงแม่พิมพ์เหล็กที่ตั้งบนเตาถ่านร้อนพอดีด้วยครับด้วยการใช้ก้านกล้วยชุบน้ำมันทาให้ขนมไม่ติดแม่พิมพ์แล้วก็มีกลิ่นหอมจากใบเตยแล้วก็ไฟถ่านนะครับทำให้ขนมนี้หอมเย้ายวนใจตั้งแต่ยังไม่สุกเลยครับ ขนมครกสิงคโปร์หรือขนมจูโจชาราครับเป็นขนมไทยที่ได้รับอิทธิพลจากขนมของชาวมุสลิมในแถบหมู่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซียครับซึ่งมีชื่อเรียกว่าชาราบีคนสตูลเนี่ยจะเรียกกันว่าขนมจูโจชารานะครับพอขนมสุกดีก็เอาประกบเป็นคู่ๆครับบรรจุใส่กล่องขายกันกล่องนึงมี6คู่ครับขายกล่องละ20 บาทลูกค้าหลายคนก็เป็นรุ่นโต๊ะครับหรือว่าคนรุ่นเก่าแก่ที่กินกันมาตั้งแต่สมัยรุ่นยายที่เคยทำขายครับบางคนพาลูกพาหลานมาด้วยจนถึงทุกวันนี้ก็มีก็แวะมาขอทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปกันนะครับขอลองหยอดขนมลองทำกันอย่างสนุกสนานเลยครับ
ก็รู้สึกว่า อร่อยครับแต่ว่ามันแตกต่างกับขนมครกบ้านเราขนมครกบ้านเราก็จะมีความแบบกรอบด้านนอกใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเป็นความนิ่มหมดเลยแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ด้านในด้วยแล้วไม่ต้องไปจิ้มแยกด้านนอกครับเราสามารถที่จะแบบสั่งแม่ค้าได้เลยว่าจะหวานระดับไหนตามที่เราชอบได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างสนุกไหมได้มีเขาให้
เมื่อกี้ได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าสนุกมากครับเพราะว่ามันไม่ติดกระทะเลยเราสามารถที่จะแบบหยอดหยอดหยอดเติมน้ำตาลเท่าที่แบบ เราชอบได้อะไรอย่างเงี้ย
มันแตกต่างจากขนมครกทั่วไป คืออันนี้มันจะมีใส่ใบเตยเข้าไปแทน แล้วก็ พอหยอดไปเสร็จแล้วเราเติมน้ำตาลทีหลัง เราไม่ได้เอาน้ำตาลผสมกับในแป้งนะคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันจะติดกระทะค่ะ
อ๋อค่ะลูกค้าสามารถ เราเปิดโอกาสให้ลูกค้าทำเองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อปกติลูกค้าจะชอบให้เราให้ทำในส่วนไหนได้บ้าง
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อลูกค้าสามารถทำได้
ลูกค้าสามารถทำได้บางลูกค้าบางคนจะแบบ ไม่ชอบหวานเขาก็ทำของเขา
อ๋อ ทำเอง
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้เปิดขายมากว่า 10 ปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำกันตอนช่วงบ่ายหลังจากที่ขายข้าวแกงตอนเช้าเสร็จนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วงของเดือนรอมฎอนก็ทำกัน1วันละตั้ง 2-3 กิโลกรัมนะครับ ได้ประมาณ 25-30 กล่องต่อวัน บางวันเนี่ยยังไม่ถึง 5 โมงก็ขายหมดแล้วครับ ที่ร้านนี้เปิดขายนะครับทุกจันทร์ถึงศุกร์ตอนบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ ส่วนตอนเช้าเขาเปิดขายข้าวแกงชากาแฟกันตั้งแต่ตอนประมาณสัก 7 โมงเช้าไปจนถึงบ่ายๆด้วยครับ